ถูกตั้งข้อหามาตรา 116 กับพรบคอมนะคะก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ในโซเชียลมีเดียค่ะเพจนี้นะคะคือเพจ Facebook โมกหลวงริมน้ำค่ะเขาโพสต์หัวข้อบันทึกเยี่ยมตะวันแฟรงค์ 15 กุมภาพันธ์เนื้อหาโดยสรุปนะคะขออนุญาตสรุปนะเขาบอกว่าแฟรงค์เนี่ยยืนยันจะอดอาหารและน้ำตั้งแต่วันที่ 14 แล้วก็ไม่ยื่นประกันตอนนี้จะไม่อาบน้ำแปรงฟันกลัวน้ำจะเข้าปากสถานการณ์ข้างในเนี่ยสังเกตเห็นนะคะว่าเจ้าหน้าที่จับตาดู 24 ชั่วโมงเลยแล้วก็ฝากบอกพวกเราว่าไม่ต้องห่วงให้สู้ต่อไปไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจทำแบบนี้ส่วนตะวันค่ะเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะส่งตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ วันที่ 14 ก็คือเมื่อวานนะก็มีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลเหมือนกันย้อนไปให้ดูหน่อยนะคะเพจ Facebook โมกหลวงริมน้ำเช่นเดียวกันโพสต์จดหมายเขียนด้วยลายมือของตะวันเนื้อหาบอกว่านี่คือคำตอบที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ให้กับหนูแต่ก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อการก้าวขาเข้าเรือนจำไม่เหลืออะไรนอกจากร่างกายที่มีไว้สู้ก็จะใช้ร่างกายและจิตวิญญาณที่เหลืออยู่นี่แหละมาสู้ต่อหนูและแฟรงค์จะอดอาหารและน้ำประท้วงเพื่อ3ข้อเรียกร้องแล้วก็จะไม่ยื่นประกันตัวย้อนดู3ข้อเรียกร้องของตะวันค่ะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าทั้งสองโพสต์ของเพจโมกหลวงริมน้ำเนี่ยได้รับความสนใจพอสมควรน่ะแต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นไงมีคนกดไลค์ไม่ถึงหลักสิบนะคะแล้วก็ไม่มีการแชร์หรือว่าคอมเมนต์ต่างไปกับโพสต์ก่อนหน้าคือหมายถึงในอดีต13 กุมภาพันธ์นะคะเป็นคลิปวิดีโอตำรวจสอบสวนตะวันที่ระบุข้อความเอาไว้ว่าตำรวจบังคับอุ้มตะวันจากสน.ดินแดงไปสน.ฉลองกรุงโดยไม่ได้รับการยินยอมและเป็นเรื่องไม่ถูกต้องพร้อมทั้งขังผู้ไว้วางใจในสน.ดินแดงให้ตามไปภายหลังโพสต์นี้วันที่ 13 นะคะได้รับความสนใจจากโซเชียลมีเดียเยอะค่ะคือแชร์กันเนี่ย70 กว่าครั้งนะเข้ามากดแสดงความรู้สึก 2,300 บัญชีรายชื่อส่วนใหญ่กดไลค์แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ไอคอนยิ้มหรือหัวเราะแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีคนที่แสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยเกือบ 1,500 ข้อความบางรายเนี่ยก็มาให้กำลังใจแต่ถ้ามองสแกนไปกว้างๆส่วนใหญ่นะคะจะพยายามคล้ายๆกับว่าเป็นการเตือนหรือว่าแสดงความไม่เห็นด้วยกับการกระทำของตะวันมากกว่า
ครับ เอาละครับ